บนโซเชียลมีการแชร์ภาพชุดนี้และข่าวดีที่บอกว่ากรมทางหลวงมีมติให้โค้งปิ้งงูอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครเป็นถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทย ชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบไปที่อธิบดีกรมทางหลวงครับตกลงว่ามีมติเรื่องโค้งปิ้งงูจริงไหมครับ
กรมทางหลวงเนี่ยเคยมีประกวดรูปภาพ แต่ว่าเราไม่ได้มีการประกวดสายทางต่างๆ กันในปัจจุบันนี้ครับ แต่ว่าโค้งปิ้งงูจะเป็นโค้งที่มีความสวยงามมากโค้งหนึ่งในประเทศไทยเลยของกรมทางหลวงครับ
เรายังเดินทางไปที่โค้งปิ้งงูเพื่อดูพื้นที่จริงและสอบถามที่สำนักงานแขวงทางหลวงสกลนครที่ 1 ก็ได้รับคำตอบเดียวกัน
ไม่จริงครับตอนนี้เองไม่ว่าจะเป็นถนนสายไหนก็แล้วแต่ยังไม่มีการโหวตว่าเป็นถนนที่สวยไม่ว่าเป็นโค้งปิ้งงูเองไม่ว่าเป็นถนนสายทางอื่นก็แล้วแต่
เอ๊ะแล้วภาพที่แชร์กันนี้คือโค้งปิ้งงูใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ของเราน่าจะเป็นของต่างประเทศ
เป็นถนนอิโรฮาสกะครับอยู่ในประเทศญี่ปุ่นครับเป็นถนนที่เป็นส่วนหนึ่งของในภาพยนตร์เรื่อง Initial D คงจะมีความสับสนในการเอาภาพมาซ้อนกับโค้งปิ้งงูโค้งปิ้งงูมีประมาณสัก 3-4 โค้งเองนะฮะแต่ว่าถนนที่เอามาแชร์กันเนี่ยมีทั้งหมด 48 โค้งโค้งปิ้งงูอยู่ที่ทางหลวงหมายเลข 213 ช่วงกิโลเมตรที่ประมาณ 155 ถึง 156 ก็ยาวประมาณสักกิโลเมตรนึงนะจะเป็นถนนที่วิ่งจากสกลนครไปกาฬสินธุ์ซึ่งปริมาณรถยนต์ก็ยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ครับ
แม้กรมทางหลวงจะไม่เคยมีการโหวตหรือประกวดถนนแต่โค้งปิ้งงูก็เป็นถนนที่สวยงามอย่างยิ่ง
ผมก็ขอบคุณก่อนนะครับ ที่ว่ามองว่าโค้งปิ้งงูแล้วก็มีความสวยงาม เจตนาของกรมทางหลวงเนี่ยเราต้องการให้คนขับเนี่ยมีความเพลิดเพลินขับรถในบริเวณที่มีความสวยงามอยู่แล้วนะครับอิโรฮาสกะถนนที่เอามาแชร์กันเนี่ยก็เป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งที่จะให้กรมทางจะทำโค้งปิ้งงูให้สวยงามกว่านี้ขึ้นมาอีกครับ
ส่วนชื่อโค้งปิ้งงูนั้นก็มีที่มาจากลักษณะและการก่อสร้างทางนั่นเองครับ
คำว่าปิ้งงูเนี่ยมาจากในช่างโครงการ เห็นว่าเป็นโค้งที่เหมือนกับงูโดนไฟจะหงิกงอนะก็เลยตั้งว่าโค้งปิ้งงูเลยเรียกว่าโค้งปิ้งงูมาตลอด
สาเหตุที่จะต้องตัดถนนให้โค้งแบบนี้คืออะไรครับ
เนื่องจากว่าระยะลาดชันมันสูงครับ เราจะต้องมีการซิกแซกขึ้นเพื่อเปอร์เซ็นต์ในการลาดชันเนี่ยมันน้อยลง
สมัยก่อนการสร้างถนนเนี่ยเราจะสร้างตามของเดิมที่ชาวบ้านเดินบนเขาโค้งไปโค้งมาตามลักษณะความลาดชันเดินได้ง่ายหลีกเลี่ยงต้นไม้ใหญ่มันก็เลยโค้งไปโค้งมา
แม้ว่าโค้งปิ้งงูจะมีทิวทัศน์ที่สวยงามต่างจากโค้งทั่วๆไปนะครับแต่ว่าการแชร์ข้อความและภาพที่ไม่ตรงความจริงแบบนี้ก็อาจทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนเข้าใจผิดได้
ถ้าไปแชร์ในลักษณะที่ผิดเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่น้องวิ่งไปดูอ้าวโค้งปิ้งงูจริงๆมันไม่เหมือนในภาพที่เราแชร์ก็เกิดความเข้าใจผิดขึ้น
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
ไม่น่าไปแชร์ต่อครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง
สรุปว่าที่แชร์กันนี่ไม่ใช่ของเราที่สกลนครแต่น่าจะแชร์ภาพแท้จริงของโค้งปิ้งงูที่สกลนครครับ
ถนนที่งดงามที่สุดบางทีอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ตามองเห็นเท่านั้นนะครับแต่ยังขึ้นอยู่กับความปลอดภัยและผู้ร่วมเดินทางด้วยครับยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ คบกันต้องวัดที่ความจริงใจ ก่อนส่งต่ออะไร ควรเช็คให้ถูกต้องจริงๆ